ให้กำลังใจตัวเองครับ รักตัวเองให้เป็นนะครับ ถ้ารักตัวเองเป็นแล้วเนี่ย จะเจอปัญหาอะไรเราไม่ได้กังวลหรอกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอย่าไปคาดหวังกับชีวิตครับ เพราะชีวิตไม่เคยเป็นอย่างที่เราคาดหวังครับ การที่เมื่อวานดี แล้ววันนี้ไม่ดี ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องดีตลอดไป แล้วการที่วันนี้ไม่ดีก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ดีตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความแน่นอนนะครับ ผมชอบประโยคที่บอกว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดในโลกคือความไม่แน่นอนครับ ดังนั้นวันนี้เราอยากรู้ว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ยังไง มีทางเดียวครับ ทำเหตุให้ดีครับ จำไว้ว่าแม้กรรมเก่าจะส่งผลเราหนักหนาแค่ไหนในปัจจุบันครับ แต่กรรมปัจจุบันส่งผลได้มากกว่ากรรมเก่ามากนักนะครับ เราอยากได้ผลที่ดีในอนาคต เราสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบันครับ เราสามารถทำอะไรได้ดี เราทำครับ พูดดี คิดดี ทำดี นะครับ รู้สึกดี ส่งความรู้สึกที่ดีออกไป ให้กำลังใจตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความศรัทธาในตัวเอง สำนึกรู้คุณในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าจะให้ไกด์จริงๆนะ ฝึกสติและใช้ความรักนำทางให้ได้ครับ เดี๋ยวเข้าถึงสภาวะนี้เราจะไม่ได้กลัวและกังวลปัญหานะครับ แล้วเราจะสามารถเข้าใจในสิ่งต่างๆ แล้ว คือความรักมันเป็นตัวปลูกสร้างที่ดีจริงๆนะ ผมแค่อยากจะบอกว่าเราเคยได้ยินคำว่าพรหมสร้างโลกไหม ที่เขาบอกว่าพรหมสร้างโลกคืออะไร คือจริงๆแล้วเนี่ยจิตของเราอะดั้งเดิมนะ ที่เขาบอกว่าดั้งเดิมเนี่ย กินปิติเป็นภักษา มีความรักอยู่ในตัว ความรักเนี่ยมีอำนาจ อำนาจในการสรรสร้างด้วยความบริสุทธิ์ และมีอำนาจในตัวเอง ความรักคือสิ่งที่จะสามารถสรรสร้างทุกอย่างได้ แล้วจิตของเราที่ผ่านมาเราเคยทำแบบนี้กันมาแล้ว อยากทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เข้าถึงสิ่งนี้ครับ เข้าถึงพลังงานตรงนี้ครับ ทำยังไง บอกไปแล้วนะครับตอนต้นคลิป คือมันไม่ใช่อะไรที่เป็นอภินิหารหรืออะไรนะ แต่ต้องอาศัยความหมั่นสม่ำเสมอปฏิบัติ เหมือนเรากำลังจะไปเดินทางไปที่ที่หนึ่งอะ แล้วเราแค่ลืม เราเคยไปแล้วนะ แต่เราไม่เคย เราจำไม่ได้ว่าไปยังไง เราแค่ต้องเริ่มออกเดินทางไปครับ และเชื่อมั่นว่ามีอยู่ สภาวะนี้มีทุกคนนะครับ อยากได้อะไรในทางโลก ใช้ความรักนำทางนะ แล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าทำได้จริงๆ อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะ คือเราเนี่ยอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เรามีความจำในอดีตว่าเฮ้ยอดีตมันเคยดี เรามีความคิดปรุงแต่งว่าอยากจะให้อนาคตมันดี มันมีแค่เนี้ย พอคุณเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ เท่ากับว่าปัจจุบันคุณอยู่ยาก ปัจจุบันคุณอยู่ยาก มันเกิดจากการที่คุณคาดหวัง พอคุณคาดหวังปัจจุบันคุณทุกข์ พอคุณทุกข์เสร็จปุ๊บ ทุกข์มันจะมาพร้อมกับความอยากเสมอ คุณรู้สึกแบบอึดอัด กระวนกระวาย ทนไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ แล้วกิริยาแห่งการไม่ยอมรับเนี่ยแหละ คุณกำลังสร้างความอยากขึ้นมา พอสร้างความอยากและการไม่ยอมรับขึ้นมา มันก็นำพาคุณไปเป็นทุกข์ต่อไงครับ อยากออกจากสถานการณ์ที่ตอนนี้ออกไม่ได้ แทนที่จะปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นว่าฉันยอมให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้ เป็นอะไรครับ ง่ายนิดเดียว ยอมรับครับ ไม่ยากเลยครับ ยอมรับว่ามันคือความทุกข์ ในวันนี้มันปกติมากเลยที่ทุกข์จากสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันไม่ดี ยอมรับครับ ยอมรับเสร็จปุ๊บนะ อย่างน้อยอะ ความอยากที่มันอยากจะออกจากสิ่งเหล่านี้มันไม่มี มันน้อยลง มันลดลง มันไม่กระวนกระวาย มันมีสติ แค่นั้นเองครับ แล้วเดี๋ยวทางออกหาเอง แล้วบอกว่าเฮ้ย จะดีเหรอ ถูกไหม ยอมรับ เป็นการแบบยอมรับว่าเราไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ คนละเรื่องกัน ถูกไหม เราบอกว่าเฮ้ยเราใช้ความอยากแล้วเราเคยอยากออกจากปัญหานี้เราอยากที่จะให้มันดีแล้วมันดีตามที่เราอยากไหมล่ะ ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วนะถ้าสุดท้ายแล้วเราแค่อยากแล้วมันหายอ่ะคนไม่มีใคร ไม่เจอสิ่งที่ไม่ปรารถนาหรอกครับ เพราะความอยากมันไม่ได้ทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นแค่เปลี่ยนจากความอยากออกจากความทุกข์นี้เป็นการยอมรับความทุกข์นี้ด้วยความเต็มใจยอมรับเสร็จปุ๊บใจมันเบาใจมันวาง หาทางออกกันไปครับ ยอมรับความจริง